สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำรีวิวไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามเวอร์ชันใหม่ครับในเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ 14 นะครับรูปแบบของเวอร์ชันนี้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะสวยงามแบบนี้เลยนะครับส่วนต่างๆทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถปรับแต่งเองได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันปรับอะไรได้บ้างครับส่วนถ้าเกิดใครสนใจไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วก็ไปดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไฟล์จากผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆทำการแตกไฟล์ก่อนครับทำการแตกไฟล์ก็คือคลิกขวาแบบนี้ ใครจะใช้โปรแกรม 7-Zip หรือจะเป็น WinRAR ก็ได้นะ7-Zip ก็ได้ก็ extract here อย่างนี้ได้เลยนะ พอได้โฟลเดอร์นี้มาแล้วเนี่ยก็ดับเบิลคลิกเข้ามาในโฟลเดอร์นี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีฟอนต์ตัวนี้นะ เพื่อนๆก็ติดตั้งก่อนก็ได้นะพอติดตั้งฟอนต์เสร็จเนี่ยเราก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ เพื่อนๆก็จะเจอไฟล์เทมเพลตแบบนี้ครับ พอเจอไฟล์เทมเพลตแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ พอมาที่ Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนๆมาที่คำว่า Workspace ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยนะแล้วให้เพื่อนเลื่อนหาคำว่ากราฟิกตัวนี้นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย ไฟล์นี้เนี่ยที่เราเปิดมาเจอเมื่อกี้นี้เนี่ยลากมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะ ปึ๊บ รอมันกระพริบให้มันโหลด มันโหลดแล้ว แล้วให้เพื่อนทำการเลื่อนหาครับ มันจะชื่อว่า Subscribe นะSubscribe นี่ครับ เจอแล้วSubscribe V14 นะ วิธีการใช้งานก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้ได้เลยนะ มันมี Sound Effect ติดมาด้วยอย่างนี้เลยนะโปรเจกต์ที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ครับ เป็นโปรเจกต์ที่ 1080 นะ พอไปใส่โปรเจกต์ที่เป็น 1080 เนี่ย ไฟล์มันก็จะใหญ่เต็มหน้าจอแบบนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะ ให้เพื่อนทำการคลิกขวาที่ไฟล์นะ เราเลือกคำว่า set to frame size ก็ได้นะ หรือเราจะไปปรับสเกลเหลือ 50 ก็ได้นะเนี่ยครับ มาที่ Effect Control เนี่ย แล้วให้เพื่อนทำการปรับสเกลก็ได้ ใครจะปรับเล็กใหญ่ยังไงเนี่ย ปรับได้เลยนะ แล้วก็ไฟล์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟล์ 4K เพื่อนๆใส่ในโปรเจกต์ 4K เนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยเนี่ยมันจะเป็นสัดส่วนนี้ได้เลยนะไฟล์คมชัดแน่นอนนะเดี๋ยวผมขยายขึ้นมาหน่อยนึงแล้วกันให้เห็นชัดๆประมาณนี้ แล้วก็มาที่การปรับแต่งแก้ไขนะ ให้เพื่อนๆมาดูที่แถบ Edit เนี่ยพอเรากดที่ไฟล์ตัวนี้เนี่ยพอกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะ มันจะเด้งมาที่แถบ Edit ตรงนี้เลย ตรงนี้เนี่ยผมก็จะใส่เป็นหัวข้อแบบเรียบร้อยมาก เพื่อนๆดูรู้เรื่องแน่นอนเนี่ยก็ตามชื่อเลยครับ ปรับเปลี่ยนรูปก็เปิดลงมา ให้เพื่อนครับ Import รูปเราเข้ามาเราอยากจะใส่รูปอะไรของเราเนี่ยเราก็ใส่เข้ามา แล้ววิธีใช้เนี่ยก็คือลากลงมาใส่อย่างนี้ได้เลยนะ ลากรูปเรามาใส่ในนี้ปุ๊บนี่ครับเปลี่ยนทันทีเห็นไหม ง่ายมากแล้วก็พับปิดไปหรือจะปรับแต่งก็ได้นะตรงนี้ก็มีปรับแต่งใครอยากปรับอะไรเนี่ยแต่ก็คง ไม่แทบจะไม่ต้องปรับแล้วอ่ะผมว่านะแทบจะไม่ต้องปรับอะไรแล้วอ่ะมันครบหมดแล้วอ่ะเนี่ยจริงๆก็ตำแหน่งรูปอะไรอย่างเงี้ยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขึ้นบนขนาดอะไรเนี่ยปรับได้หมดนะแล้วก็พับปิดไป อันดับต่อมาครับข้อความก็คือชื่อช่องเราเนี่ยเราอยากจะใส่เป็นชื่ออะไรก็ใส่ไป ผมจะใส่เป็นภาษาไทยแล้วกัน ชื่อนี้ไปเลยชำนาญการช่างแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ก็ว่ากันไปเปลี่ยนฟอนต์อะไรก็เปลี่ยนการช่างเขียนผิดปรับขนาดใครอยากได้ขนาดไหนปรับไป นี่ประมาณนี้แล้วก็สีข้อความก็เปลี่ยนได้นี่สีข้อความอยากจะเปลี่ยนสีอะไรก็เปลี่ยนตำแหน่งข้อความเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ยได้หมดแล้วก็ไอข้อความ2เนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะอยากจะเปลี่ยนเป็นอยากจะใส่ข้อความอะไรก็ใส่ไปนี่เปลี่ยนฟอนต์นี่เปลี่ยนฟอนต์ไป ประมาณนี้สวยงามเปลี่ยนสีหน่อย ปึ๊บนะตำแหน่งก็ปรับเปลี่ยนได้หมดนะนี่แล้วก็พับปิดไปอันดับต่อมาครับปุ่มไลค์ครับปุ่มไลค์ก็คือปุ่มตัวนี้นะครับปุ่มไลค์เนี่ยครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้หมดปุ่มไลค์มันเป็นแบบนี้นี่มันจะเป็นประมาณนี้นี่ครับมันก็จะมีสีพื้นหลังเนี่ยก็คือสีตัวนี้สีกดไลค์เนี่ยก็คือเราลองเปลี่ยนกันดูได้ว่ามันคืออะไรนี่ครับสีกดไลค์ก็คือสีไอตัวไอคอนตัวนี้แล้วก็สีกดคลิกไลค์ไอสีกดคลิกไลค์เนี่ยมันเป็นตอนที่เนี่ยครับตอนเราจะกดคลิกไลค์เนี่ยมันจะแบบมีกรอบเนี่ยกลมๆกรอบอันเนี้ยขอบเลือกอยู่นี่ครับเห็นไหม เราลองเปลี่ยนสีได้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้สีอะไรก็เปลี่ยนไปมันก็จะเป็นกรอบตอนแบบเมาส์มาโดนอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีกรอบขึ้นตอนกดอะไรเงี้ย มันก็เป็นลูกเล่นของมันนะแล้วก็คำว่าสีไลค์แล้วเนี่ยนี่ครับมันก็คือไลค์แล้ว นี่ครับมันจะมีไลค์แล้วใช่ไหมไอพวกเนี้ยคือลูกเล่นของมัน ไลค์แล้วนี่ครับไลค์แล้วก็คือสีนี้เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีอะไรก็เปลี่ยนได้นี่ครับไลค์แล้วเปลี่ยนได้แล้วก็ element ปุ่มไลค์เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากได้เนี่ยเพื่อนๆปิดไปเลยก็ได้ตอนกดไลค์เนี่ยมันจะมี element อย่างเงี้ยนี่ครับมันจะมี element นี่เหมือนตอนกดไลค์ YouTube จริงๆอ่ะมันจะมีแบบนี้เลยผมทำมาแบบนั้นเลยนะนี่สวยงามเลยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากได้ก็ปิดไปหรือใครอยากได้แล้วก็อยากเปลี่ยนสีอ่ะเนี่ยเปลี่ยนสีได้หมดเลยมีไม่รู้กี่สีเนี่ยเพื่อนๆเปลี่ยนไปเลยตามใจชอบเลยนะอันนี้ผมก็ใส่มาไม่รู้จะใส่มาทำไมแต่ก็ใส่มาให้เพื่อนๆเลือกนั่นแหละเพื่อนๆก็อยากปรับก็ปรับก็ตามนั้นพับไปแล้วก็พับปุ่มไลค์มาที่ปุ่มติดตามก็ตามชื่อมันปุ่มติดตามเพื่อนๆจะใส่เป็นภาษาไทยก็ได้นะลองดูแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยนไอ้ปุ่มติดตามเป็นคำว่าอะไรเนี่ยไอ้ติดตามแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะมันจะได้แบบไปในทิศทางเดียวกันนะ แล้วก็ผมจะปรับขนาดสัก80สวยงามเลยแล้วก็สีข้อความกับสีพื้นหลังติดตามเนี่ยก็คือตามรูปที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลยตอนนี้แล้วก็คำว่าติดตามแล้วนี่ครับแล้วก็มาเปลี่ยนติดตามแล้วใครอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็เปลี่ยนนะหรือจะไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ฟอนต์อย่างเดียวก็พอแล้วนะแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์เดียวกันแล้วก็ขนาดเท่ากัน80นี่เวลาติดตามแล้วก็มาปุ๊บปุ๊บกดติดตามปุ๊บนี่มันก็จะเป็นฟอนต์เดียวกันขนาดเท่ากันอะไรอย่างนี้นะเป็นไงแล้วก็สีติดตามแล้วกับสีพื้นหลังติดตามแล้วก็เปลี่ยนได้นี่เปลี่ยนได้หมดตำแหน่งข้อความเนี่ยมันเป็นตำแหน่งรวมนะของทั้ง2ตัวผมพ่วงมาด้วยกันแล้วเพื่อนๆเลื่อนอย่างง่ายเลยถ้าเกิดมันขึ้นบนหรือลงล่างไปเนี่ยมันเตี้ยไปต่ำไปสูงไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนได้ขึ้นลงได้นิดหน่อย แล้วก็ความสูงตรงนี้เนี่ยมันเป็นความสูงของไอตัวขอบเนี่ยพื้นหลังของมันอะมันเป็นความสูงแต่เพื่อนๆไม่ต้องปรับมันก็ได้นะผมก็มีไว้เฉยๆนั่นแหละ แล้วก็พับปิดไปแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีเขียนคำว่าตำแหน่งชุดฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นการเลื่อนทั้งชุดเลยนะ เลื่อนเพื่อบางทีเนี่ยข้อความชื่อช่องของเพื่อนๆเนี่ยสั้นแล้วอยากจะบีบขนาดพื้นหลังเนี่ยให้มันเข้ามาอีกหน่อยก็สามารถทำได้นะครับมาดูที่ตรงนี้ปรับแต่งพื้นหลังหลักนี่มันจะมีความกว้างเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามันกว้างไปเนี่ยเพราะว่าชื่อช่องเราสั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ปรับมันเข้ามาประมาณนี้ก็ได้อะแล้วเราค่อยๆเลื่อนเข้ามาเลื่อนมาอย่างนี้ เราชื่อช่องเนี่ยข้อความต่างๆเนี่ยเราค่อยๆเลื่อนมา เราปรับเลื่อนรูปเข้ามาก่อนก็ได้สามารถเลื่อนได้หมด ไม่ต้องห่วงเลื่อนได้หมดแล้วก็ข้อความนี้ผมจะเอาก๊อปตำแหน่งนี้มาวางนี่ปุ๊บ เอาเราเลื่อนก่อน ประมาณนี้ก๊อปมาวางปุ๊บเห็นไหมเรียบร้อยง่ายดายพับไปแล้วก็ความสูงก็ปรับได้นะแต่จริงๆเนี่ยความสูงก็ไม่รู้จะปรับทำไมแต่ก็มีให้เพื่อนๆปรับได้เหมือนกันแล้วก็ความโค้งถ้าเกิดใครไม่อยากได้โค้งอย่างนี้เลยเนี่ยเอาแค่แบบขอบมนๆหน่อยก็สวยนี่ประมาณนี้ก็ได้แล้วก็สีพื้นหลังเนี่ยใครอยากเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรก็นี่ครับเปลี่ยนได้หมดเห็นไหม สวยงามแล้วก็ขนาดขอบพื้นหลังลองดูนี่ครับมันจะมีขอบขึ้นมาถ้าเกิดเพื่อนๆอยากแบบได้ขอบนิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับได้ สีขอบก็เปลี่ยนได้นี่เป็นไงเปลี่ยนสีขอบแต่ผมจะปิดขอบไปก่อนนี่แล้วก็พับปิดไปแล้วก็มีเมาส์ครับเมาส์ก็คือไอตัวเมาส์ตัวเนี้ยเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีก็ได้อยากเปลี่ยนสีเมาส์นี่เปลี่ยนสีขอบนี่เป็นไงแล้วก็ขนาดขอบ ปรับได้หมดเงาเมาส์ก็ปรับได้นะเมาส์เนี่ยมันมีเงาอยู่เราก็สามารถปรับได้ก็พับไปเอาเปลี่ยนสีกันดีกว่า เปลี่ยนสีนี้แล้วกันแล้วก็อันสุดท้ายครับก็คือเป็นเงาโดยรวมนะเป็นเงาโดยรวมถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปรับเงาอะไรของมันเนี่ยปรับได้เลยตรงนี้เงาโดยรวมพอเราปรับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ย่อตามขนาดที่เราต้องการนะนี่ผมก็จะย่อสักประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เลื่อนลงมาไว้ด้านล่าง แล้วก็ลองเพย์ดูทั้งหมดของเราก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้ากระตุกนะเพื่อนๆกด I ด้านหน้านะด้านหน้าตรงนี้ประมาณนี้แล้วก็กด O ด้านหลังเอาเส้น playhead เนี่ยไว้ด้านหลังกดตัว O แล้วกด Enter ให้มัน render นิดนึง render เพื่อแบบเราเช็คอะว่าเราพอใจหรือยังมันจะได้เล่นแบบลื่นๆนะ ลอง play ดูนะก็จะเป็นประมาณนี้ ไอ้ปุ่มกดติดตามอันใหม่ของ YouTube เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นสีดำอะไรแบบนี้แล้วนะเพื่อนๆก็ลองไปปรับแต่งกันดูได้นะสวยงามมากใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราสนใจไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครยังสงสัยอะไรตรงไหนนะครับเกี่ยวกับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะเพื่อนๆสามารถทักมาสอบถามปัญหาต่างๆพูดคุยกับผมก่อนได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ